สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ มันจะเป็น พิมพ์5ชั้นวัดเกศไชโยนะครับ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะ อันนี้จะมีพิมพ์คะแนนมาด้วยนะครับกับรายการที่2นะครับนี่เนี่ย ปี31นะครับ รุ่นประวัติศาสตร์200ปีนะครับวัดเกศไชโยนะฮะ นี่นะ ยังเห็นตายางบางๆอยู่นะตรงนี้เนี่ยนี่นะอันนี้ก็ตรงนี้นะครับ ปี31นะครับ คู่นี้รายการที่1กับรายการที่2นี่เอาถ้า รับเป็นคู่ก็300นะครับคู่นี้นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับสภาพเดิมๆนะ แต่ไม่มีกล่องนะครับรุ่นนี้ ถ้ามีกล่องก็ราคา ก็อีกราคานึงนะครับ คู่นี้300 บาทนะครับรายการที่1กับรายการที่2นะ นี่นะ อันนี้เนื้อหาเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับปี31นะ นี่เป็นคุยๆนะครับ มันจะ <laughs> มีเสียง กบเสียงเขียดนะครับรบกวนหน่อยนะ นี่เป็นรอยตายางนะครับ นี่มีหักซ่อมนะครับ แต่รับเป็นคู่ก็300 บาทนะครับ รายการที่3นะครับ องค์นี้จะเป็นสมเด็จคะแนน เนื้อผงน้ำมันนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโกสิตารามนะครับปี13ปี15นะฮะ นี่ครับ คะแนนองค์นี้เอา200 บาทนะครับ คะแนนหลวงพ่อกวยนะครับปี15นะฮะ รายการที่4นะครับ อันนี้จะเป็น สมเด็จคะแนนนะครับพิมพ์แขนกลมนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสปี06นะฮะ พระรุ่นนี้จะผสมมวลสารเก่านะครับของวัดบางขุนพรหมนะครับที่แตกหักนะครับที่เปิดกุ ปี2500นะครับ มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ วันนี้เปิดที่200 บาทนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสปี06นะครับ รายการต่อมานะครับรายการที่5นะครับ อันนี้จะเป็นนางพญาเนื้อดำนะครับหลังยันนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับปี2500นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องหน่อย นี่ครับ หลวงพ่อจงปลุกเสกนะสร้างนะเป็นพระเนื้อดินเนื้อดินดำนะครับ หลังยันอุนะ ของหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับ ปี2500นะครับ ตรงนี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ หลวงพ่อจงตรงนี้นะครับ รายการที่6นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับรุ่นปลดหนี้นะอันนี้รุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ คือ นี่นะรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับสามารถค้นดูได้นะ รุ่นปลดหนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ นี่นะหน้าตาติดชัดเลยนะครับ วันนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับอันนี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ รายการที่7นะครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะอันนี้ ถ้าเป็นของวัดปราสาทก็จะมีรูตรงนี้นะครับอันนี้ไม่มีนะ น่าจะเป็นเกจิอาจารย์สร้างนะครับ ตัวตรงนี้นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับตรงนี้นะเนื้อดำนะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการที่8นะครับ นี่นะอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงวัดระฆังเลยนะครับแต่องค์นี้มีหักนะหักซ่อมตรงนี้นะครับ นี่เสียดายมากนะครับ อันนี้ทรงวัดระฆังเลยนะครับนี่นะซุ้มจะขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วก็มาตัดตรง มุม จะนักลักแร้ตรงนี้นะครับ นี่นะตัดตรงนี้นะครับ นี่นะตัดตรงนี้เลยนะ นี่นะ ซุ้มจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับแล้วมาตัดตรงซุ้มตรงนี้นะ นี่คือพิมพ์ทรงวัดระฆังแบบนี้เลยนะครับ แต่ตรงนี้มี หักนะครับนี่นะ ทางของเก่าเขากาวติดไว้นะครับ เสียดายนะครับตรงนี้มีหักนะ องค์นี้เอา200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ มีหักซ่อมนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบเล่นพระแนวแบบนี้นะครับ รายการที่9นะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เปลวเพลิงนะครับอันนี้ก็ดำนะ ตรงนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ รายการที่10นะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นพระพิฆเนศ หล่อนะฮะ หล่อโบราณนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับรายการที่11นะครับ อันนี้จะเป็นพระชินราชนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เนี่ยด้านหลังจะมีโค้ดนะครับ รายการนี้เปิดที่300 บาทนะครับ นี่นะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบมา รายการที่12นะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ เปิดที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นนางข้างเม็ดนะครับ นี่เป็นเนื้อโลหะนะครับ องค์นี้เปิดที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับนะองค์นี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ